สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่หวยฮานอยกันนะคะเนาะ นะคะ มาดูผลฮานอยกันนะคะเนาะออกไปเมื่อกี้นะคะเนาะ เมื่อสักครู่เนาะ เก้า หกสองนะคะข้างล่าง แปดสองนะคะเนาะ ค่ะ <laughs> โอ้แย่เลยนะคะเนาะ แอดให้ผิดอีกแล้วนะคะเนาะ ทำไม มันชอบเฉียดกันไปเฉียดกันมานะคะเนาะ อ่ะแอดให้เด่นที่แปดนะคะวันนี้เข้าเป้านะคะเนาะส่วนเจ็ดไม่มานะคะ หกสองนะคะในชุดนี้ อ่ะในชุดนี้ฮานอยพิเศษแอดไม่มีนะคะเนาะแล้วก็แปดสองนะคะไม่มีเนาะ นะคะ มีที่แปดสามเนาะแต่ไม่ได้เลือกนะคะ มาดูฮานอย ปกตินะคะ ออกผลที่ เจ็ด เก้าสามนะคะข้างล่าง อ่ะหนึ่งแปดนะคะ โอ้แอดก็ให้เฉียดอีกแล้วนะคะเนาะโอ้ขออภัยจริงๆนะคะวันนี้ สูตรยังไงยังไงไม่รู้นะคะเนาะเดี๋ยวแอดจะต้องปรับสูตรใหม่นะคะเนาะ อ่ะ เข้าชุดเด่นแปดนะคะ สองแอดเลือกที่แปดสองนะคะเนาะ ไม่มาอย่างที่เราคิดนะคะมาเข้าแปดหนึ่งนะคะเนาะ นะคะ เนาะแอดเลือกที่แปดลองสองนะคะก็เลยเน้นที่แปดสองเนาะมาออกแปดหนึ่งนะคะ ส่วนเก้าสาม แอดไม่มีนะคะเนาะอ่ะวันนี้หลุดกันไปอีกหนึ่งหน่อยนะคะเนาะ มาดูฮานอย วี ไอ พี นะคะ อ่ะ มาดูฮานอย วี ไอ พี เนาะออกที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะข้างล่าง อ่ะหนึ่งสามนะคะเนาะ แอดให้เด่นที่หนึ่งนะคะวันนี้เข้าทั้งบนและล่างนะคะสอง ไม่เป็นใจให้เราอีกแล้วนะคะเนาะโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะเนาะ แอดไปลองสองก็คือสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ มาโผล่สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะวันนี้ ทำไม สูตรมันแบบเฉียดเฉียดกันไปเฉียดกันมานะคะเนาะวันนี้แอดจะปรับสูตรใหม่นะคะ เนาะ ปรับสูตรใหม่กันนะคะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรใหม่กันนะคะวันนี้เนาะ ดูซิ จะหนีสูตรเราอีกไหมเนาะ <laughs> โอ้นะคะ อ่ะ มาดูชุดแรกนะคะ ชุดแรกวันนี้นะคะ มาโซนสายแปดกันเลยนะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะและ แปดห้านะคะ แปดเก้านะคะ อ่ะและแปดเก้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ อ่ะ หกหนึ่งนะคะ หกสามนะคะ อ๋อ ขออภัยนะคะเนาะ อืม อ่ะขออภัยนะคะเนาะ เมื่อกี้ถึงที่สองห้านะคะ สองเจ็ด สองเก้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าและเก้าแปดนะคะเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันในชุดนะคะเนาะ อ่านะคะ ชุดเด่นนะคะ ขอเด่นกันอยู่ที่ อ่ะเด่นกันอยู่ที่นะคะ แปดและ สี่นะคะเนาะ ขอเด่นชุดนี้นะคะ เอาขอไพ่ขอหัก อ่ะนะคะเดี๋ยว อ่ะ เด่นที่แปดนะคะ ลองสี่เนาะ ชุดนี้นะคะขอเด่นกันอยู่ที่นี่นะคะอ่ะชุดแรกนะคะ เด่นแปดหนึ่งนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ และ เก้าสี่นะคะ โอ้ย อ่ะต่อนะคะเนาะขออภัยนะคะ เก้าสี่เก้าห้านะคะเนาะโทรศัพท์แอด เหมือนจะมีปัญหานะคะเนาะ อ่ะ มาดูฮานอยปกติต่อเลยนะคะ อ่ะโซนนี้มากันเลยเนาะที่ แปดสองนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่ แปดห้า และแปดหกนะคะเนาะ อ่ะโซนนี้นะคะ แปดศูนย์นะคะ โซนต่อมานะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสาม เก้าสี่นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ หกศูนย์นะคะ หกแปด หกเจ็ดนะคะ อ่ะแอดลืมอีกตัวหนึ่งก็คือแปดเจ็ดเนาะ นะคะ เบิ้ลเบิ้ลเนาะ หกหก ศูนย์ศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ ชุดนี้แอดเลือกให้เรียบร้อยนะคะ เด่นนะคะวันนี้เนาะ เด่น ศูนย์นะคะ ลอง หกนะคะเนาะ ขอเลือกที่ เพิ่มหนึ่งนะคะเพิ่มที่หกสามนะคะและ หกหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะแอดขอเพิ่มนะคะ เด่นศูนย์นะคะลองหก ศูนย์แรกนะคะศูนย์หกนะคะ ศูนย์แปดนะคะ และก็ หกสามนะคะ หกหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะนี่จะเป็นอยู่ในสูตรนะคะเนาะ และ แปดสองนะคะ แอดเลือกเน้นในชุดนี้ให้นะคะที่ แปดศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง และหกสามนะคะเนาะ อ่ะ โซนต่อมานะคะฮานอย วี ไอ พี นะคะ อ่ะชุดแรกนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสี่นะคะ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์หกนะคะ สามสองนะคะ และ สามศูนย์นะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่แปดนะคะ สี่ห้านะคะ สี่สี่นะคะ แปดสามนะคะ แปดห้านะคะ สามห้านะคะ สามสี่ อ่ะท่านใดชอบเบิ้ลๆนะคะ สี่สี่ และแปดแปดนะคะเนาะ อ่ะในโซนนี้นะคะเนาะ เด่นนะคะ จะเด่นอยู่ที่แปดนะคะลอง ศูนย์นะคะเนาะ อ่ะเด่นแปดลองศูนย์ชุดแรกนะคะ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์หกนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ แปดสามนะคะ อ่ะนะคะในโซนนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่นะคะเนาะชุดนี้นะคะ อ่ะ แอดเลือกให้ชุดนี้นะคะเนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะอ่ะวันนี้เป็นคลิปใหม่เป็นสูตรใหม่นะคะเนาะ แอดปรับสูตรใหม่มาลองดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอ ผลออกกันนะคะเนาะ อ่ะ แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ วันนี้มาลงเร็วหน่อยนะคะเนาะเพราะว่าแอดจะไป ลงสูตรหวยลาวให้เพื่อนๆต่อนะคะเนาะ จะไปคำนวณสูตรหวยลาวต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้แอดจะลงคลิปฮานอยให้ก่อนเนาะแล้วก็จะไปลงคลิปหวยลาวให้พรุ่งนี้นะคะเนาะอ่ะทยอยรับชมกันในสูตรนะคะเนาะ อ่า วันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ